ตัวจบโน้ตบุ๊คสายทำงานกราฟิกตัดต่อกับเจ้า MSI Stealth 16 Studio ที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง สิบหก นิ้ว สีตรง สเปคแรง ดีไซน์สวย พรีเมียม น้ำหนักตัวไม่ถึง สอง กิโล รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายถ้าพูดถึงแบรนด์ msi นะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงโน้ตบุ๊คเกมมิ่งหนาๆหนักๆ เครื่องใหญ่ๆ สเปคแรงๆนะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย msi เขามีโน้ตบุ๊กที่เป็นซีรีส์สายทำงาน ซีรีส์สาย creator ด้วยนะผมพวกที่เป็นซีรีส์สายทำงานเนี่ยก็จะเป็นพวกซีรีส์ Modern ซีรีส์ Prestige นะครับส่วนถ้าเป็นพวกสาย creator หรือว่าสเปคแรงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกซีรีส์ Stealth อย่างเช่นตัวนี้นี่เองนะผมตัวนี้คือตัว Stealth 16 Studio รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะผมบอกเลยว่าสเปคต่างๆของเขาเนี่ยมันแรงโคตรๆนะครับแล้วก็ดีไซน์อะไรเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกตระกูลเกมมิ่งที่เป็นตัวตระกูล จี เอส ของ msi เขานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องของเขากันก่อนเลยนะครับผมขอพับฝาหลังมาลงไปนะ body ภายนอกของเขานะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นตัวแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็เคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือด้วยนะจากที่มันเอามือจับๆมาเนี่ยก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับผมเป็นแบบแค่จางๆนะแค่เอาผ้าเช็ดก็ออกแล้วนะครับแล้วก็โลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นโลโก้ msi ตรงกลางสีขาวไม่มีไฟนะแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นดีไซน์เป็นกระจกนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่า Stealth สีขาวมีไฟด้วยนั่นเองส่วนแกนฝาพับของเขาก็จะเป็นแบบแกนเดี่ยวอันใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังตัวเครื่องนี่ก็จะมีช่องระบายความร้อนสองช่องเห็นตัว Heat Sink สีทองแดงออกมาเลยนะอืม ด้านใต้นี่ก็จะมีการเจาะรูระบายความร้อนขนาดใหญ่เลย จะเห็นได้ว่าข้างในเนี่ยมีพัดลมระบายความร้อน สอง ตัวนะครับยางรองนี่ก็มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงของเขานะครับ อันนี้ดีไซน์มาแบบพิเศษเลย ก็คือจะเป็นแบบ three way ก็คือเสียงออก สาม ทิศทางนะครับ ก็คือออกด้านล่าง ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องด้วยนะอ่ะมาดูที่พอร์ตเชื่อมต่อด้านซ้ายมือกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นช่องระบายความร้อน พอร์ตแลนตัวนี้เนี่ยจะเป็นพอร์ตแลนแบบ สองจุดห้า กิกะบิตด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นช่องอ่าน Micro เอส ดี card ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ ดี พี ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปผมจะเป็นลำโพงด้านข้างของเขานะเนี่ยเป็นช่องรูลำโพง รวมถึงมีช่องด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ระบบเสียงของเขาเนี่ยก็จะมีเขียนได้เลยนะ เป็นระบบเสียง Dyna Audio นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีลำโพงทั้งหมด หก ตัวกันเลยทีเดียวนะ เสียงดังฟังชัดให้ระบบเสียง surround แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ผมจะมีแง่งออกมานะครับไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับตัวเครื่อง แล้วก็เป็นตัวกล้องเว็บแคมของเขานะ มาต่อที่พอร์ตเชื่อมต่อทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นช่องระบายความร้อน รูเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A Thunderbolt สี่ Headset สามจุดห้า แล้วก็ไฟแสดงสถานะ หนึ่ง จุด แล้วก็ทางด้านมุมตัวเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นรูลำโพงด้วยเช่นกันนะอ่ะทีนี้มาดูที่ดีไซน์ภายในกันต่อนะผมเรามาทดสอบ balance ตัวเครื่องกันดูนะ ตัวเครื่องน้ำหนัก สองกิโลนะครับ balance ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ เปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ แต่ตัวแกนฝาพับเนี่ยจะมีเสียงนิดๆนิดหนึ่งนะเนี่ยจะมีเสียงอิด งิดงิดแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ตัวแกนฝาพับของเขาเนี่ยสามารถกางได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามนี้เลยนะครับผมน้ำหนักตัวเครื่องก็หนักแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า กิโลเท่านั้นนะ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนะผมความละเอียด สอง เค บนสัดส่วน สิบหกต่อ สิบ refresh rate เนี่ยก็สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะผมก็จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ แล้วก็มีตัว privacy shutter ด้วยนะไว้สำหรับเปิดปิดกล้องแบบ manual นะครับ อันนี้คือปิดอยู่นะ ถ้าเปิดเนี่ยก็เลื่อนไปทางขวานะครับ ถ้าปิดก็จะขึ้นสีแดงมาแบบนี้นะ แล้วก็ตัวกล้องเขาเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเป็นความละเอียด Full เอช ดี แล้ว แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ Camera ไว้สำหรับสแกนใบหน้าด้วยนะ เราจะเห็นได้ว่าตัวดีไซน์หน้าจอของเขาเนี่ยคือขอบบางเฉียบเลยจริงๆนะผมบางเฉียบทั้งสี่ด้านเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีโลโก้ MSI เขียนไว้ด้วยประมาณนี้นะครับ มาต่อที่ตรงดีไซน์คีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ ดีไซน์คีย์บอร์ดของเขาเนี่ยใช้มาเป็นแบบ full size มีตัว numpad ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับเห็นได้ว่าตัวปุ่ม numpad ของเขาเนี่ยปุ่มแต่จะเล็กนิดนึงนะผมต้องใช้ระยะเวลาปรับตัวสักพักนะครับ ปุ่ม Enter เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Full อาร์ จี บี per key สามารถปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ทุกปุ่มเลย แล้วก็คีย์บอร์ดของเขาเนี่ยเป็นของ Steel Series ด้วยนะครับ บอกเลยว่าพิมพ์มันมือเล่นเกมทำงานคือฟินสุดๆ แล้วก็ส่วนตรงนี้ผมจะเป็นสติ๊กเกอร์บอกสเปคเครื่องนะครับ ก็คือเป็นตัว Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม พร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Driver Studio ด้วยคือออกแบบมาเพื่อสำหรับทำงานกราฟิกตัดต่อโดยเฉพาะเลย Touchpad เนี่ยถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยเขาเคลมว่าใหญ่กว่าเดิมถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แล้วก็ทางด้านขวามือตัวนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์บอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ให้ดูตรง body ของเขานิดนึงนะ ทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีการเจาะรูเป็นตัวลำโพงที่เอ็มบอลบอกไว้ตอนแรกที่เสียงลำโพงออกสามทิศทางนะครับ คือจะออกด้านข้างด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมเย็นไว้สำหรับระบายความร้อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวถัดไปผมเรามาแกะเครื่องดูภายในกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว MSI Stealth 16 Studio เครื่องนี้เนี่ยมันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ
One eternity later.
จากที่ลองแกะมาชั่วโมงกว่าผมบอกเลยว่าเจ้าตัว MSI Stealth สิบหก เครื่องนี้เนี่ยแกะยากมากๆนะผมจนไอ้บอลเนี่ยไม่อยากฝืนแกะต่อแล้วกลัวทำเขาหักนะครับซึ่งตัวเครื่องนี้เนี่ยถ้าใครแบบอยากจะอัปเกรดอะไรเนี่ยแนะนำว่าส่งให้ช่าง MSI เขาแกะให้จะดีกว่านะครับผมมันแกะยากจริงๆนะเพราะว่าตัวฝาด้านใต้เครื่องของเขาเนี่ยมันครอบตรงคีย์บอร์ดไปด้วยนะครับผมทำให้มันดึงออกมาค่อนข้างยากมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะมีน็อตตามตัวยางรองตรงนี้ด้วยนะต้องแกะดูเช็คเป็นรายจุดไปส่วนการแกะอัปเกรดของเขาผมให้เพื่อนๆเห็นจากรูตรงนี้นะครับคือตัวเครื่องเนี่ยจะมีแรมทั้งหมดสองสล็อตนะผมเขาใส่มาให้เต็มแล้วนะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ สิบหก กิก สอง แถว ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนะครับมีตัวฝาครอบแรมของเขาอยู่ตรงนี้นะครับระบบระบายความร้อนของเขาผมจะเป็นระบบ Cooler Boost ไฟว์ นะครับมี heat pipe ห้า เส้นแล้วก็ใช้เทคโนโลยี Share Pipe ด้วยนะผมช่วยระบายความร้อนในเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็ การ์ดจอได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ เอส เอส ดี ตัวเครื่องผมจะให้ เอ็ม ทู ทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ เดิมๆเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ สอง เท พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะ อีกช่องหนึ่งเนี่ยก็เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เช่นกันนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นขนาดใหญ่เลย อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ขนาด เก้าสิบเก้า วัตต์อาวแล้วก็ตัวการ์ด Wi-Fi ของเขานะผมเป็นตัว Wi-Fi ซิก อี ของ Intel ด้วยรุ่นรหัส เอ เอ็กซ์ หนึ่งหกเจ็ดห้า ไอ ตัวท็อปเลยนะ ส่วนลำโพงของเขานะผมให้มาทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะ คือแบ่งเป็นตัวลำโพง สอง ตัวแล้วก็ Subwoofer อีก สี่ ตัวนะครับผมเรียกได้ว่าฮาร์ดแวร์ภายในของเครื่องนี้เนี่ยให้มาดีจริงๆ เดี๋ยวถัดไปนะผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพเจ้า MSI Stealth สิบหก เครื่องนี้กันต่อนะครับผมดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ มาเริ่มต้นการทดสอบด้วยเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะผมต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยเขามีเมาส์แถมมาให้ด้วยนะผมเป็นเมาส์ตัว เอ็ม เก้าสิบเก้า Pro ของ MSI นะครับไฟ อาร์ จี บี เนี่ยวิบวับสวยงามมากเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับปรับ อาร์ จี บี ได้กดด้านล่างตรงนี้ผมเปิดปิดอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้เรากลับที่ตัวเกมนะครับผมสำหรับตัวเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ยไอ้บอลตั้งค่านะครับผมกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ Ray Tracing Ultra นะครับตัว ดี อาร์ เอส Frame Gen เนี่ยขอปิดไปก่อนนะแล้วก็ความละเอียดวิดีโออยู่ที่ สอง เค นะครับแบบสัดส่วน สิบหกต่อสิบ สองห้าหกศูนย์คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะสังเกต frame rate ที่มุมบนขวานะครับฉากที่อยู่ในเมือง Ray Tracing วิบวับวิบวับแบบนี้เนี่ย frame rate วิ่งอยู่ที่ราวสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ สี่สิบ กลางๆ ห้าสิบ ต้นๆนะก็ถือว่าเล่นได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบลื่นปื๊ดๆอะไรขนาดนั้นตัว Cyberpunk เนี่ยโคตรกินสเปคเลยนะเล่นแบบ สอง เค เนี่ยอืมส่วนตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับขนาด หนึ่งร้อยห้า วัตต์ด้วยกันตอนนี้คือกินไฟอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบ กว่าวัตต์ร้อยกว่าวัตต์นิดๆนั่นคือรีดประสิทธิภาพได้เต็มที่เลยสำหรับเกม Cyberpunk นะครับอืมอ่ะอ่ะทีนี้เราเราเปิด frame gen กันดูบ้างนะครับผมถ้าเปิด frame gen เนี่ยจาก สี่สิบ นิดๆนะครับจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะอ่ะ apply ไปจาก สี่สิบ กว่าๆนะครับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบห้า หกสิบหก นะก็ถือว่า frame rate ขึ้นมาสักประมาณ ยี่สิบ กว่าเฟรมนะครับก็ถือว่าเล่นได้ลื่นขึ้นเยอะเลยนะสำหรับตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่รองรับพวก frame generation นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองแบบไปขับรถดูบ้างนะเอ้ยกึ๊บขับนี้ขับนี้ frame rate ก็ยังวิ่งอยู่ที่ หกสิบ ต้นๆนะครับถ้าฉาก texture น้อยๆเนี่ยรู้สึกว่า frame rate ก็น่าจะขึ้นไปสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ได้อยู่นะครับประมาณนี้ มาต่อที่เกม พับจี นะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะไอ้มันก็ปรับตามนี้เลยนะครับ Resolution คือ สองห้าหกศูนย์คูณ หนึ่งพันหกร้อย ตาม Native หน้าจอ สอง เค สิบหกต่อสิบ นะแล้วก็กราฟิกต่างๆ ปรับเป็นแบบ Advanced นะครับทั้งหมดเลยนะสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมในฉากที่แบบกำลังเป็นงูเลื้อยๆอยู่เนี่ยแบบต้นไม้ต้นหญ้าเยอะๆนะผม frame rate ก็วิ่งที่ราวสักหนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆหนึ่งร้อยสี่สิบ หน่อยๆนะก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆมีปัญหาอยู่แล้วผมนี่คือปรับสุดแล้วนะสำหรับเมาส์รัวๆภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองเห็นได้ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างหน้านะน่าจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าหลายตัวเลยนะครับตัวนี้เนี่ยลำโพงหกตัวนะขอทดสอบลำโพงด้วยดีกว่าอ่ะ เปิดเสียงสุดเลยนะครับ โอ้โห เสียงกันแบบตุบตับมากอะรู้เลยว่าศัตรูอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอยู่หนึ่งตัวตรงนู้น ไหน โอ้โห เสียงดังมากอะ ได้ยินเสียงแบบกระสุนตกอยู่แถวด้านล่างด้านล่างคีย์บอร์ดเลยนะ เนี่ยเสียงมันกระสุนแบบ โอ๊ยโดน headshot ตายนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอ้ยโชว์ noob เลย ทีนี้เรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะผมแน่นอนว่าเจ้าตัว MSI Stealth 16 Studio เครื่องนี้เนี่ยคือออกแบบมาสำหรับทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอโดยเฉพาะอยู่แล้วนะ จากที่บอลเอามาทดสอบลองตัดต่อใส่ transition อะไรต่างๆเนี่ยคือเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมแล้วก็สีสันการแสดงผลเนี่ยสีคือดูสดมากนะผมแตกต่างจากพวก gaming notebook อย่างรู้สึกได้เลยนะเนี่ยสีมันดูแบบขอบเขตสีมันแบบมันจะกว้างกว่าแล้วก็ลึกกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเรามาทดสอบ Export ไฟล์กันบ้างนะครับผม bitrate ที่บอล Export มาเนี่ยจะเป็นตัว สี่สิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับผมไฟล์เป็นแบบ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับผมคลิปความยาวเนี่ยอยู่ที่ หก นาทีกับอีก ห้าสิบเอ็ด วิมาดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีนะผมเดี๋ยวจับเวลาไปพร้อมๆกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะอันนี้คือ Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น ห้า นาทีกับอีก หก วินะครับผมก็ถือว่าก็ค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะ ถัดมามาดูตัวโปรแกรมติดเครื่องกันบ้างนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โปรแกรมด้วยกันนะก็คือตัว MSI True Color MSI Center แล้วก็ตัว Nahimic นะครับผมมาดูตัว True Color กันก่อนนะคือเราสามารถปรับสีจอต่างๆ ตามที่เราใช้งานได้นะครับผมมีโหมด Gamer Anti Blue จากแสงสีฟ้าโหมด เอส อาร์ จี บี Adobe อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยสีสันการแสดงผลเนี่ยมันต่างกับ เอส อาร์ จี บี อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูอีกรอบนะนะนี่ เอส อาร์ จี บี ตรงมังกรตรงนี้นะผมพอเปิดเป็น Adobe ปุ๊บโอ้โหสีส้มขึ้นมาแวบมาเลยนะครับเรียกได้ว่าในโน้ตบุ๊กเนี่ยมีน้อยรุ่นมากเลยนะที่จะแสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Stealth สิบหก Studio เครื่องนี้นะครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ก็คือสามารถเลือกได้นะผมว่าจะปรับเป็นแบบ Adobe อาร์ จี บี หรือ ดี ซี ไอ พี สาม นะ แล้วก็มีตัว Office แล้วก็ Movie ตามนี้นะครับเราขอปรับเป็น ดี ซี ไอ พี สาม แล้วกัน ต่อมาในส่วนของ MSI Center นะครับผมก็จะคล้ายกับพวก Gaming Notebook เลยนะ คือจะมีตัว Hardware Monitoring นะครับผมแถบด้านบนตรงนี้นะ ดูพวกสเปคต่างๆของตัวเครื่องฮาร์ดแวร์ต่างๆ ว่าทำงานเป็นยังไง ฮาร์ดดิสก์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แรมใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของ User Scenario นะก็คือเราสามารถปรับ performance ตามที่เราใช้งานได้นะครับ จากที่วันทดสอบเล่นเกมตัดต่อมาเนี่ยคือเปิดเป็นโหมด Extreme Performance นะผมแล้วก็เราสามารถ overclock เพิ่มเติมได้อีกนะผมถ้าใครที่แบบซนๆ ก็มาลองเล่นตรงนี้ได้นะ อันนี้มันขอปรับค่าเดิมๆไม่ได้ไป overclock อะไร ก็มีส่วนของตัว Balance Silent แล้วก็ Super Battery นะผมอันนี้คือจะทำให้แบตเตอรี่อึดขึ้นนะลดการใช้พลังงานของพวกการ์ดจอ ซี พี ยู ลง แล้วก็ในแท็บของ General Setting นะผมนี่เราสามารถเปิดปิดปุ่ม Windows ได้ เปิดปิดตัว Crosshair Display นะผมก็คือจะมีเป้า Crosshair ขึ้นมาตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ลูกศรลงก็ได้เช่นกันนะเพื่อปิด ซึ่งเราสามารถปรับตัวเป้า Crosshair ได้หลายสีเลยนะผมปรับได้หลายแบบด้วยนะ จะเอาแบบไหนเนี่ยอืม แบบนี้แล้วกันสีแดงสีเขียวเหมือนเคาน์เตอร์เลยนะครับประมาณนี้ถัดมาก็จะเป็นตัว เอช ดี อาร์ นะผมนี่คือเป็นการสตรีมมิ่งนะผมถ้าใครที่แบบเอาไป live stream ก็มาเปิดฟีเจอร์นี้ก็สตรีมมิ่งเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ด้วย แล้วก็ในส่วนของแท็บ Support นะผมถ้าใครที่แบบเพิ่งเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมมาอัปเดต driver ตรงหน้า Live Update ตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนของโปรแกรม Nahimic นะผมจะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับแนะนำว่าเวลาเราเปิดเครื่องใช้งานเนี่ยควรเปิดฟีเจอร์ Nahimic ด้วยนะผมเสียงเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดกับปิดดูนะว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมลองทดสอบแบบปิดดูก่อนเสียงเนี่ยเปิดอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม โหเปิดแค่ห้าสิบเนี่ยเสียงก็ดังมากๆเลยนะ อันนี้ปิดอยู่แล้วลองเปิด โหพอเปิดแล้วคือแบบเสียงแบบมีมิติขึ้นเยอะนะครับดูแบบเป็นแบบ surround มากขึ้นนะถ้าปิดเนี่ยเสียงจะดูแบบแค่ดังแบบซ้ายขวาแค่นั้นนะผมพอเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเสียงจะดูแบบเป็นวงๆรอบๆเลยแล้วสามารถปรับเสียง voice ปรับเบสปรับแหลมเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเอง อ่ะให้ลองเปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูบ้าง โห ลำโพงโคตรดีอ่ะ เหมือนแบบมีนักร้องมาร้องอยู่หน้าเราเลยนะครับ เสียงเนี่ยโคตรดัง ประมาณนี้แล้วกันนะครับรวมถึงเจ้าตัวเครื่องนี้เองเนี่ยยังมีตัวฟีเจอร์พิเศษนะครับตัว Easy Sound นะที่เราสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธให้เสียงแบบ surround เพิ่มมากขึ้นได้นะครับตามนี้เลยนะจะมีเฉพาะฟีเจอร์ในรุ่นนี้เท่านั้น ลำดับถัดมาผมมาดูโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ผมไว้ทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู นะตัว Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม รหัส หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า แต้มนะผมถือว่าสูงโคตรๆนะผมเกือบแตะ สองหมื่น เลยนะ แล้วก็คะแนน Single Core นี่ก็สูงมากๆเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กับอีก ยี่สิบห้า แต้มถัดมาผมทดสอบ เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ขนาด สอง เทราไบต์นะครับใช้ได้จริงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด กิกะไบต์ด้วยกัน มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ หก พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec ด้วยกันก็ถือว่าให้ตัวคุณภาพสูงมาเลยนะ แถมพื้นที่เยอะมากๆด้วยสำหรับผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ อันนี้คือไอ้บอล calibrate หน้าจอด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมเท่ากับว่าตัว MSI Stealth 16 Studio เครื่องนี้นะครับผมจะมีขอบเขตสีเนี่ยคือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ไปนะครับผมก็คือกรอบสามเหลี่ยมสีแดงเนี่ยจะกว้างกว่าสามเหลี่ยมสีเขียวนะครับ ส่วนค่า ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือไอ้บอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์เปิดเสียงลำโพง สามสิบเปอร์เซ็นต์จะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดอยู่ที่ สาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบเจ็ด นาทีนะผมเกือบเกือบสี่ชั่วโมงนะก็เรียกได้ว่าแบตเครื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่แล้วก็สเปคมันค่อนข้างแรงนั่นเองนะแต่ก็พอใช้งานข้างนอกได้อยู่ แล้วก็ปิดท้ายผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมานะ อุณหภูมิ ซี พี ยู จะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเป๊ะๆเลยนะครับ ตัวเลขเนี่ยอาจจะดูสูงสักนิดหนึ่งนะผม แต่จากที่เอามือจับๆมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ร้อนเลย ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะร้อนแค่เพียง เจ็ดสิบแปด องศาเท่านั้นผมถือว่าระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลย สรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว MSI Stealth 16 Studio เครื่องนี้มานะครับสิ่งที่ชอบเลยนะครับก็คือในเรื่องของวัสดุงานประกอบเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีจริงๆก็พรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็จับไปเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยอันนี้ถือว่าทำได้ออกมาดีจริงๆนะครับผมสเปคเทียบกับน้ำหนักตัวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีโคตรๆอีกเช่นเดียวกันนะครับปกติเนี่ยนะเนี่ยโน้ตบุ๊กที่สเปคแรงๆแบบนี้นะผม ไอ เจ็ด Gen สิบสาม การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี สอง เท ก็คือแบบน้ำหนักตัวถ้าเป็น gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยก็คือแบบ สอง กิโลบวกๆนะ สองจุดสาม สองจุดสี่ บางรุ่นเนี่ยตีไป สองจุดห้า สองจุดหก ก็มีนะผมแต่เครื่องนี้เนี่ยสเปคแรงแบบนี้น้ำหนักตัวแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า กิโลเท่านั้นนะครับแถมความบางของเขาเนี่ยก็บางแค่ สิบเก้าจุดเก้า มิลนะคือพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยง่ายกว่าพวก gaming โน้ตบุ๊กเครื่องหนาๆหนักๆเยอะที่สำคัญนะครับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยให้มาแบบขนาด สิบหก นิ้ว สัดส่วน สิบหกต่อสิบ มาตรฐานใหม่ ความละเอียด สอง เค ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เรียกได้ว่าเอาไปทำงานกราฟิกตัดต่อก็ดีเอาไปเล่นเกมแบบ Refresh Rate สูงๆ ก็ทำได้นะนอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แอดมินบอลเนี่ยชอบมากๆก็คือตัวลำโพงของเขาเนี่ยให้มาถึง หก ตัวนะผมเสียงดังฟังชัดมีมิติเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมมาครบเรียกได้ว่าในโน้ตบุ๊กที่แอดมินบอลรีวิวมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยตัว MSI เครื่องนี้เสียงดีสุดละ ส่วนข้อสังเกตของเขาผมจากที่แอดมินบอลใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยนะก็คือในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับผมก็คือตัวพอร์ตสายชาร์จของเขาเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเสียบเมาส์หรือว่าเสียบคีย์บอร์ดเนี่ยคือมันจะแบบติดติดสายกับมือที่เราวางเมาส์ทางด้านขวานะผมรู้สึกว่าถ้าเขาย้ายพอร์ตชาร์จไฟไปไว้ทางด้านซ้าย หรือว่าไว้ทางด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยซึ่งด้านหลังของเขาเนี่ยมันยังเหลือช่องเยอะแยะเลยนะผมถ้า ย้ายมาอยู่ด้านหลังด้วยเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับรวมถึงตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A ของเขาเนี่ยคือมีมาให้แค่ช่องเดียวจริงๆนะผมถ้าใครที่แบบจะไปเสียบเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเพิ่มแบบที่มันมีสายเนี่ยต้องไปหาซื้อฮับแปลงเพิ่มกันเอาเองอีกทีนะแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะให้มาแบบเต็มความจุ maximum เก้าสิบเก้า วัตต์อาวแล้วนะแต่จากที่บอลใช้งานจริงมาไปดู YouTube เนี่ยจะใช้งานได้แค่ประมาณเกือบเกือบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะควรได้มากกว่านี้ผมสักประมาณสัก หก เจ็ด แปด ชั่วโมงเนี่ยจะกำลังสวยเลยนะผมส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องของเขาผมนอกจากตัวเครื่องที่เขาให้มาแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเมาส์นะผมอย่างที่บอลบอกไปในตอนแรกนะครับเป็นตัว เอ็ม เก้าเก้า Pro นะครับของ msi นะมีเจาะรูตรงนี้ด้วยช่วยไล่เบาให้เมาส์มันเบาลงนั่นเองนะสายก็เป็นสายถักนะครับหัวของเขาเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับผมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยขนาดอันใหญ่ใช้ได้เลยนะผมเหมือน Gaming Notebook เลยนะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะผมตัวเล็กนิดนึงขนาดประมาณแบบฝ่ามือไอ้มิบอลเลยตามนี้นะครับโดยหัวของเขาจะเป็นหัวเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวสาย เอ ซี ของเขาจะเป็นมาตรฐานใหม่นะผมเป็นขากลมนะผมแบบนี้เนี่ยจะไม่ขูดเครื่องนะผมเวลาเราใส่ลงไปในกระเป๋านะถือว่าทำมาได้ดีแล้วนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีกระเป๋าแถมมาให้เลยนะผมภายในกล่องนะไม่ต้องกลัวร้านหมกเม็ดนะผมตัวกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าแบบใบใหญ่ด้วยนะผมใส่แบบเครื่อง สิบเจ็ด นิ้วได้นะซึ่งกระเป๋าตัวนี้ผมดูดีๆด้วยนะจะเป็นของ Trooper Backpack สอง เป็นตัวกระเป๋าเกรดพรีเมียมอีกขั้นหนึ่งของทาง msi เขานะครับผมแล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยยังมีตัวผ้ามาให้ด้วยนะผมเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับไว้สำหรับเช็ดหน้าจอเช็ดตัวเครื่องนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กเขาจะไม่ได้แถมผ้าอย่างนี้มาให้สักเท่าไหร่รู้สึกว่าจะมีแค่แบรนด์ msi เท่านั้นนะผมที่แถมพวกผ้าเช็ดหน้าจออย่างนี้มาให้นะผมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผ้าไว้สำหรับตัวปิดฝาพับตัวเครื่องแบบนี้นะกันตัวหน้าจอเป็นรอยคีย์บอร์ดนั่นเองทีนี้มาดูราคาค่าตัวของเขากันบ้างนะผมสำหรับเจ้าตัว msi Stealth 16 Studio รุ่นที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะผมคือสเปคเป็นตัว Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอส เอส ดี สอง เท ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมประกันเนี่ยเป็นแบบ สาม ปีนะผมโดย สอง ปีแรกเนี่ยจะเป็นประกันแบบ global นะผมแล้วก็ หนึ่ง ประกันปีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นประกันแค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะผมสเปคเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเป็น Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม เหมือนกันแต่ต่างที่ในเรื่องของการ์ดจอนะผมตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยให้มาแค่ หนึ่ง เท เท่านั้นนะครับตัวนั้นเนี่ยมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว msi Stealth 16 Studio เครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ลืมฝากกดไลค์กดแชร์และ channel คอมค้ากันด้วยนะครับ